สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปอิตาลีนะคะ อิตาลีก็จะมีเกาะอยู่หลายเกาะเหมือนกันนะคะ แต่เกาะที่ขึ้นชื่อ รู้จักกันทั่วโลกเลยนะคะ นั่นก็คือเกาะซิซิเลียนค่ะ อาหารที่เป็นที่ยอดนิยมทำทานกันเองทุกบ้านเนี่ย ก็นั่นก็คือ noodle กับบร็อกโคลีซุปค่ะ ชอบ noodle แบบไหนนะคะ จะเป็นมะกะโรนีหรือจะเป็น แบบอื่นนะคะ noodle อะไรก็ได้ที่ชอบนะคะ เราก็ใช้อันนั้นนะคะ บร็อกโคลีเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ แล้วอาหารจานนี้ก็เป็นอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะ ดีต่อสุขภาพนะคะ ใครที่ไม่ทานเนื้อสัตว์ก็สามารถทานได้ค่ะ วันนี้เราจะให้เชฟอิตาลีเป็นคนปรุงนะคะ มาค่ะ มาทำ noodle กับบร็อกโคลีซุปกันค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีบร็อกโคลีค่ะ มันฝรั่งค่ะ กระเทียมค่ะ พริกไทยค่ะ เกลือค่ะ แล้วก็น้ำมันสำหรับเจียวกระเทียมนิดหน่อยนะคะ จะเป็นน้ำมันอะไรก็ได้นะคะกรณีค่ะ เวลาทานนะคะ คนอิตาลีส่วนใหญ่ก็จะโรยด้วยชีสนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องโรยนะคะ ความอร่อยไม่แตกต่างค่ะ ล้างทำความสะอาดบร็อกโคลีนะคะ ส่วนที่เป็นก้านนะคะ เราก็จะลอกเปลือกออกค่ะ ส่วนที่เป็นดอกเราก็ตัดเป็นท่อนๆตามที่ต้องการนะคะ อย่าท่อนเล็กมากนะคะ มันฝรั่งล้างทำความสะอาดนะคะพอปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ แช่น้ำเอาไว้ค่ะ มันฝรั่งจะได้ไม่ดำนะคะ กระเทียมปอกเปลือกแล้วนะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะเทน้ำมันใส่หม้อนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ พอกระเทียมเหลืองนะคะ ยกออกจากเตาค่ะใส่บรอกโคลีลงไปค่ะ เติมน้ำให้ท่วมบรอกโคลีนะคะ ก็ใส่เกลือนะคะ ไทยค่ะ ตามชอบนะคะ ปิดฝาแล้วต้มด้วยไฟอ่อนๆนะคะ เราก็จะต้มมันฝรั่งไปพร้อมๆกัน พอมันฝรั่งสุก ก็ตักมันฝรั่ง ใส่ลงไปในหม้อบร็อกโคลีนะคะ แล้วก็ต้มต่ออีกนิดนึงนะคะ เอาน้ำใส่หม้อนะคะสำหรับต้มมะกะโรนีค่ะ พอน้ำเดือดนะคะใส่เกลือลงไป2ช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เส้นมะกะโรนีลงไปต้มค่ะ ประมาณ 20 นาทีนะคะ ระหว่างต้มก็ต้องคนไปด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เส้นติดหม้อค่ะเทใส่กระชอน ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ตัก Makkaroni ใส่ชามนะคะตามต้องการนะคะ เอาน้ำซุปราดค่ะ ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ Makkaroni กับ ซุปบร็อกโคลีนะคะ เป็นอาหารบ้านๆที่ทำได้ง่ายๆแล้วก็มีประโยชน์อีกต่างหากนะคะแถมไม่มีเนื้อสัตว์อีกต่างหากค่ะบร็อกโคลีมีประโยชน์นะคะ คนที่ป่วยก็สามารถทานได้นะคะ ไปลองทำกันดูนะคะไม่ยากเลยค่ะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เวลาทานนะคะ คนอิตาลีส่วนใหญ่ก็จะโรยด้วยชีสนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบชีสไม่ต้องโรยก็ได้ค่ะ ความอร่อยไม่แตกต่างเลยนะคะ